โจทย์ให้ S แทนปริภูมิตัวอย่าง และ A B และ C เป็นเหตุการณ์ โดยที่ A union B union C เท่ากับ S และ A intersect B เท่ากับ A intersect C เท่ากับ B intersect C เท่ากับเซตว่าง ถ้า pop A union B เท่ากับ 0.7 และ pop B union C เท่ากับ 0.5 สิ่งที่โจทย์ถามนะครับน้องก็คือแล้ว pop A complement intersect C complement มีค่าเท่าใด งั้นน้องมาวาดแผนภาพของความน่าจะเป็นของเหตุการณ์กันก่อนนะครับ ให้กรอบสี่เหลี่ยมใหญ่นะครับ คือความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ทั้งหมด ตัวย่อก็คือ PS นะครับ ซึ่งจากความรู้พื้นฐานน้องก็ต้องรู้นะครับว่าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยก็ต้องมีค่าเป็น 1 นะครับ แล้วจากที่โจทย์บอกมาว่า A intersect B เท่ากับเซตว่าง A intersect C เท่ากับเซตว่าง B intersect C เท่ากับเซตว่าง มันก็หมายความว่าเหตุการณ์ ABC เนี่ยไม่มีส่วนใดที่ซ้ำกันเลยนะครับ เหตุการณ์ ABC จึงเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เกี่ยวข้องกันเลย ดังนั้นความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ A ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ B ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ C ความน่าจะเป็นของทั้ง3เหตุการณ์นี้ แยกออกจากกัน และไม่มีพื้นที่ที่ซ้อนทับกันนะครับ และจากที่โจทย์บอกมาว่า A union B union C เท่ากับ S มันก็หมายความว่าเหตุการณ์ A รวมกับเหตุการณ์ B รวมกับเหตุการณ์ C ก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ ดังนั้นความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ A รวมกับความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ B รวมกับความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ C น้องก็จะได้เป็นความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ ซึ่งความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ทั้งหมดก็คือ 1 นะครับ น้องจึงเขียนสมการได้เป็น pop A บวก pop B บวก pop C มีค่าเท่ากับ 1 และจากที่โจทย์บอกมานะครับน้องว่า pop A union B มีค่าเท่ากับ 0.7 pop A union B ก็คือความน่าจะเป็นที่จะเกิดเหตุการณ์ A หรือเหตุการณ์ B ซึ่งความน่าจะเป็นที่จะเกิดเหตุการณ์ A หรือเหตุการณ์ B ก็คือพื้นที่ส่วนนี้นะครับ ก็คือ pop A บวก pop B และจากที่โจทย์บอกมาว่า prob B union C เท่ากับ 0.5 prob B union C ก็คือความน่าจะเป็นที่จะเกิดเหตุการณ์ B หรือเหตุการณ์ C ความน่าจะเป็นที่จะเกิดเหตุการณ์ B หรือเหตุการณ์ C ก็คือพื้นที่ส่วนนี้นะครับ ก็คือ prob B บวก prob C น้องมาดูสิ่งที่โจทย์ถามนะครับ ก็คือ prob A complement intersect C complement ก็คือความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่ไม่ใช่ A และไม่ใช่ C พี่ถามน้องนะครับ พื้นที่ตรงไหนครับน้องที่ไม่ใช่ A และไม่ใช่ C ไม่ใช่ A และไม่ใช่ C ก็คือพื้นที่ส่วนนี้นะครับ ดังนั้นความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่ไม่ใช่เหตุการณ์ A และไม่ใช่เหตุการณ์ C ก็คือความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ B นะครับ น้องลองดูนะครับ จะหา prob B 3 สมการ 3 ตัวแปร น้องก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าหา prob B ได้แน่นอน 3 สมการ 3 ตัวแปรนะครับ น้องก็พยายามทำให้มันเหลือ 2 สมการ 2 ตัวแปร สมการนี้นะครับ น้องย้าย prob A prob B มาไว้ฝั่งนี้ น้องก็จะได้เป็นลบ prob A ลบ prob B น้องเอาค่า prob C อันนี้มาแทนค่า prob C อันนี้ น้องจะได้เป็น 0.5 เท่ากับ prob B บวก 1 ลบ prob A ลบ prob B prob B ลบ prob B เป็น 0 นะครับ 1 ลบ 0.5 ได้ 0.5 ดังนั้น prob A ก็ต้องมีค่าเป็น 0.5 นะครับ น้องเอา prob A ค่านี้มาแทนค่า prob A ค่านี้ prob A มีค่าเป็น 0.5 0.5 บวก 0.2 เท่ากับ 0.7 ดังนั้น prob B ก็ต้องมีค่าเป็น 0.2 นะครับ ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถามจึงมีค่าเป็น 0.2 ข้อนี้น้องจึงตอบ 0.2 โอเคนะครับ